เอาเสียงมาใจเสียงน้องไว้
เสียงไว้ เสียงเจ้าไว้เออ
มาลงมาลง มาลงมาลงเฮ้ย
เสียงไว้เออ
ต้นน้องจับแล้วจับ มาลง
ซ่อนไว้ซ่อนไว้เอออุ้ย
หายเลยป่ะนี่
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
อ่าอ่าเห็นบ่น่ะเออ
เอ้ย
เอ
ผู้สาวโชว์ฟัน
อ เออทางใต้ก็ออกเลย
ไอ้
ทางใต้ก็ออก เออเออเออ
อุ้ย
เอาไปเสียงละไปก่อน
เสียงเสียงน้องตีดาว
เอาพัด
ฮะ เสียงน้องตีอ้วน
พัดดาวให้หน่อย
อู้
เอา
อุ้ย
เอา มาลงมาลง มาลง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 เดี๋ยวมาลงเออ มาลง
หนึ่งตาเนียมตุ๊กตาเนาะเอ้ยเสียงไว้
มาเออมาลง เอาเสียงมาใจเสียงน้องไว้
เสียงไว้ เสียงเจ้าไว้เออ
มาลงมาลง มาลงมาลงเฮ้ย
เสียงไว้เออ
ต้นน้องจับแล้วจับ มาลง
ซ่อนไว้ซ่อนไว้เอออุ้ย
หายเลยป่ะนี่
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย อุ้ยมาน้อง หมูทับมา
เอา โตกระเดิมไหม
อุ้ย
เอา
หมูทับม้าอ้วน
เอา
โอ้
เอาเอา อีก
โอ้
เอา
โอ้
โอ้ เจ็บสุดเอามาลงมาลงจับลงจับ มาลงจับลง จับลงดิจับ
ย้อนมาอีกย้อนมาอีก
จับจับ
หลุย
จันเจ้าอยากเล่นแล้ว เออจับลงจับเออ เออขาหลังจับลงจับ ทีนี้ทีนี้เอา
โอ้ เนี่ยเห็นไหมเจ้า เจ้าของใครอะเจ้า เจ้าของใครอุ้ยขาหลัง
จับลงจับ
อุ้ยนี่นี่นี่อุ้ย เมืองเจ้าของทับเขา เอ้ย นอนลงนอนลงนอนลงเร็ว นี่ นี่เจ้าเล่นไหมเจ้า เจ้าเล่นกับพี่ดาวไหม ไอ้ ไอ้ อยากเล่นกับน้อง อยากเล่นกับน้องเหรออ้วน น้องวิ่งหนีแล้วนั่น
มาลงมาลง มาลงมาลงจับ
อืมอืม
จับจับ เออเตะไปน้องจับลงจับ
อืม อืม
ฮะ กูบอกว่าไง
อุ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้ถอยถอย
อุ้ย เอ้ย อือ เอาเอา ไปแล้วอุ้ยเอ้ย เอาอุ้ย มาเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทั้งพี่ทั้งน้องดูน้อง โอ้ย นุ่นเห็นเจ้าไหมนุ่นอ้วน เอาสิฟังกอกไปหาน้อง ไปเลย ที่ตัวเองไปเลยเออเออ เอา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  โอ้ อืม ไอ อุ้ย อืม <laughs> หมามันยังมีชีวิตอยู่อ้วน อ้วน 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 เอาเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง อืม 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 <laughs> เอาเอา อืม โอ้ โอ้ โอ้
มามามาพอแล้วพอพอจะเป็นกู มามา
<laughs> ถือไปน้ำมาน่ะเออถือไปน้ำ เออ
อาบน้ำทำไมดาว
โอ้โอ้ เอา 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 <laughs>
อู้ยตูดอ่ะ
เอ้ยเบิ่งแก้ม ไอ้ ดูแก้ม
พ่อผูกพ่อที่ป้าไปบ้าน
อุ้ยดูแก้มโอ้โอ้เอา
เอา อุ้ยอุ้ย
เอา
เอา อุ้ยมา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 คำแล้วพ่อจะไปเอาพ่อครับ
เร็ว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 
ไม่น่าอาบน้ำหรอกดาว
อืม
เอา
โอ้โอ้ อุ้ย
โอ้ยตูดนะ
มามามา
ขอทำใจก่อนนะยังไม่กล้าเข้า
โอ
ใหญ่กว่ารอบนั้นเยอะเลยอ่ะ
้
ใหญ่มาก
อ้วน
ได้ครับ ก่อนไปปิดท้ายสิบล้อแม่ดิ ก่อนพี่สิไปพุ่นแหม่ปิดท้ายสิบล้อท้ายสิบล้อนะ
มึงเด่นเนี่ย มึงมึงมึง มึงมึงมึง ดื้อ เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องเป็นตัวทีบเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไม่เป็นเดียวดอก เดินเจ้า โอ้ โอ้โอ้ย เจ้า เดี๋ยวเปียใหม่ เอาเอา
ไม่ได้พวกเล็บพยายามคนมาว่าอยู่เป็นจังไหน
เอา
มาจะได้มันประมาณน้องมาเลยน้ำคนเนาะ
เกลือไอ้เกลืออยู่ไหนไอ้เกลือน่ะ
อืม
ทะเลทะเล
เอามาเลยเอามาเลยเอา โอ้ย
มามาเนาะ
แล้วกวนคนตัวคนคนนี่นะ
เกลือเกลือ เกลือไปวัดลอยก็ไปอีกเหมือนเมื่อวานนี้มัน
ว่าน่ะเกลือแลนจันปันยังเลยวะ
ดี
เออ
เฮ้ยมันอย่างนั้นสิ
บอกอยู่แต่บางไรก็ไปเห็นหลานหลอดขอบเข้าไป
ดีดีแล้วพัก
เกลือจักร้อยเข้าไปย่ำไหนเนาะ
เออดีตัวก็ทำหลาน
เฮ็ดแต่เกลือละแลนไปแทนมาเลยละ
เออ พี่พี่ตุ๊กตาพี่พี่ ไปไป มู่ย่านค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 น ดาวไปจัดการได้ดาว คนน่ะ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  คนน่ะคนน่ะคนน่ะเว้ยมันอย่างนั้น มันมาหลุดเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา
เฮ้ย บ่เบรก โอ้ย
เอ้ยนี่นี่นี่สลับขาพร้อม
ดีเลยดีเลย
จับทุกอย่างเลยน่ะอู้มาบอกว่าข้าเป็นสาวจ่อยแล้ว
ดีเลย ดีเลยดีเลย
เออ
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม เบิ่ม
เออเล็บขบเด้อ
แห้งต่างเนาะ ยอดเนาะ
พี่ดาวยอมเลย
เออดาวย่อมเลยเนาะ
อืม โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวพ่อแม่เตียวเด้อสุดท้ายสุดขวา จันเจ้าจันเจ้า เจ้าเอ้ยพอแล้วลูก พอพอ พี่ดาวยังไปดื้อปันโตเลย โอ้พ่อภาพเป็นสาวเนื้อหนังมันหยุ่นเนาะ เดือนเดือนจากมือเดือนจากสิบเอ็ดมือ
สิบเอ็ดมือ
เพื่อละเพื่อละกราบเลยตีเตะเนาะ ผมว่าอีกสามสี่เดือนแล้วเพิ่มเพิ่มนี่ใจเขาเมียนได้ปะได้
เอ๊ะ <laughs>
บอกเพิ่มนี่ได้อยู่แต่ว่าป้องกันนี่คือสิยากอยู่ ไปไป ไปไปเอาตุ๊กตาอีกดอก ตุ๊กตาอยู่ไหน นี่แล้วไปวนอัวเลยเขาตีเอา แม่นคนกับแม่นว่าตีเอาคักเลยเนาะ มันดื้อหลายที